ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สำหรับรายการตรงประเด็นวันนี้นะครับก็เราไปติดตามเรื่องความปั่นป่วนในตลาดการเงินโลกกันต่อนะครับก็ในหลายๆมุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหลออกของเงินฝากในธนาคารขนาดกลางและเล็กในสหรัฐนะครับแล้วก็ในยุโรปนะครับตลาดเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งนะครับ Additional Tier วัน Bond Market ก็มีปัญหา รวมทั้งนะครับจาก Credit Suisse นะครับเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เป้าของนักลงทุนนะครับในการเทขายไปอยู่ที่ Deutsche Bank แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วผลกระทบตลาดเป็นไงนะครับ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งนะครับคือผลผลต่อตลาดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตลาดสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับในแง่ของหุ้นทั่วโลกก็ปรับขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นการปรับที่ across the board เหมือนกันนะครับคิดว่าปัจจัยที่มาช่วยหนุนเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีความปั่นป่วนในหลายจุดเนี่ยไอ้ความปั่นป่วนพวกนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะจำกัดวงนะครับยังไม่ได้ขยายวงกว้างขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของเฟดนะครับถึงแม้จะปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่เป็นการปรับขึ้นในลักษณะที่มีความเข้มงวดน้อยลงนะครับก็ทำให้บอนด์ยิลด์ปรับลงมาต่อได้นะครับก็เป็นปัจจัยบวกอย่างหนึ่ง นะครับรวมทั้งเรื่องของความปั่นป่วนเรื่องของการไหลออกของเงินฝากนะครับในธนาคารสหรัฐเนี่ย จริงๆตลาดคิดว่าก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าทางการอาจจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับเพื่อ ช่วยคุ้มครองเงินฝากเพิ่มเติมนะครับก็เป็นที่มานะครับที่หุ้นยังปรับขึ้นได้นะครับแต่สินทรัพย์ปลอดภัยก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับบอนด์ยิลด์ปรับลดลงแล้วก็บอนด์ก็ยังทำได้ดีนะครับ ทีนี้ไปดูกันนะครับในประเด็นความปั่นป่วนในมุมต่างๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยไปดูเรื่องของเฟดก่อนนะครับมีประชุมสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point นะครับไปอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ตามคาดการณ์นะครับ แต่ว่าที่บอกว่าเข้มงวดน้อยกว่าคาดเนี่ยนะครับคือเรื่องของการปรับ dot plot นะครับการคาดการณ์ดอกเบี้ยนโยบายนะครับอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คงไว้เท่าเดิมนะครับที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าจะเท่ากับว่าจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกแค่ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบแล้ว นะครับไปพีคที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดฟิวเจอร์นะครับมองว่าน่าจะพีคที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ก็ต้องถือว่ามันมีความผ่อนคลายลงมาพอสมควร นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตลาดเนี่ยมองไปไกลกว่านั้นอีกนะครับวันนี้ตลาดคิดว่าน่าจะไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้แล้ว นะครับถ้าดูตรงตารางตรงกลางนะครับแล้วก็มองว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่ประมาณกลางปีเป็นต้นไปนะครับแล้วไปจบปลายปีที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับก็บอกว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันถ้าสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของ banking crisis ในสหรัฐเนี่ยมันมันรุนแรงขึ้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าแม้กระทั่งจะปรับดอกเบี้ยลงไปศูนย์ก็เป็นไปได้ นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าถ้าสถานการณ์รุนแรงเนี่ยตัวกระจายความเสี่ยงนะครับที่เราให้น้ำหนัก overweight ไม่ว่าจะเป็น investment grade bond นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับซึ่งได้ประโยชน์จากการลดลงของดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้เป็นตัว hedge ความเสี่ยงที่ดีมากนะครับเพราะว่าวันนี้ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสถานการณ์รุนแรงแล้วมันลงไปที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยพวกนี้จะมีผลตอบแทนที่ที่ดีมากๆเลย นะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ overweight นะณก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ยิวมันลงไปเยอะราคาทองก็ขึ้นมาใกล้ๆ สองพัน เหรียญนะครับควรจะซื้อตามหรือเปล่านะครับเราคิดว่าควรจะต้องรอก่อน นะครับคือถ้าสุดท้ายสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มมีเสถียรภาพขึ้นมานะครับเรื่องการสะท้อนการปรับลดดอกเบี้ยที่ตลาดมองวันนี้นะครับอาจจะมีการเอาคืนไปนะครับคืออาจจะไม่ได้สะท้อนการลดขนาดนี้นะครับแล้ว bond yield อาจจะเด้งได้นะครับอันนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่น่าจะเข้าไปซื้อมากกว่าครับวันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นคำแนะนำที่บอกว่า buy on dip นะครับแล้วว่ายังเป็น overweight นะครับในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับ investment grade bond หรือว่าเงินสดเหมือนเดิมนะครับ ต่อเนื่องมาที่แบงก์ชาติเรานะครับจะประชุมสัปดาห์นี้ก็ เรายังเชื่อว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกนะครับ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแต่ว่าก่อนนี้เราคิดว่าดอกเบี้ยของไทยจะพีคที่ สองจุดสองห้า นะครับพอดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยมันไม่น่าจะไปได้ไกลเท่าที่เราคิดก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าก็อาจจะไปสุดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับมันก็ของไทยก็อาจจะใกล้สิ้นสุดวงจรการปรับขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับสหรัฐนะครับ อ่าทีนี้ไปดูเรื่องที่ตลาดกำลังจับตามองนะครับความปั่นป่วนในจุดแรกนะครับก็คือเรื่องของการที่เงินไหลออกจากธนาคารกลางและเล็กในสหรัฐนะครับกราฟซ้ายมือนะครับเส้นสีเขียวคือธนาคารกลางและเล็กเส้นเข้มก็คือธนาคารขนาดใหญ่ธนาคารขนาดใหญ่นะครับออกจากธนาคารกลางและเล็กไปเข้าธนาคารขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าทั้งระบบเงินฝากในภาพรวมสหรัฐนะครับขวามือเนี่ย ก็ยังลดลงนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าเงินไปไหนนะครับเงินเข้าไปอยู่ใน Money Market Fund นะครับในช่วงตั้งแต่แบงก์ล้มเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเข้าไปประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ นะครับส่วนหนึ่งก็คือความตกใจเรื่องของเงินฝากนะครับว่ากลัวจะไม่ได้คืนอีกอันหนึ่งก็คือตัวดอกเบี้ยนะครับของ Money Market วันนี้อยู่ใกล้ๆดอกเบี้ยนโยบายนะครับคือประมาณใกล้ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินฝากเนี่ยวันนี้แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็เป็นที่มาว่ายังมีเงินไหลเข้าไป Money Market Fund อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เรื่องของระบบ Banking โดยเฉพาะธนาคารขนาดกลางและเล็กในสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างเปราะบางมากๆนะครับ ก็เป็นที่มานะครับจะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้หุ้นเบ็ดเสร็จจะขึ้นนะครับตอนจบสัปดาห์แต่ว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยเบี่ยงลงแรงๆก็มีนะครับในจังหวะที่คนกลัวเรื่องเงินฝากไหลออกนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมันมันจะผันผวนตามสิ่งที่เยลเลนนะครับรมว.คลังสหรัฐพูดเลยนะครับก็สุดท้ายเนี่ย เราเชื่อว่าทางการสหรัฐเนี่ยจะต้องมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับไม่งั้นมีความเสี่ยงมากเกินไปที่เงินฝากมันอาจจะไหลต่อไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ มาตรการอย่างแรกนะครับที่อาจจะมาใช้ เบื้องต้นก็จะคล้ายๆกับตอน Silicon Valley Bank ล้มนะครับคือเวลาที่แบงก์ปิดเนี่ยนะครับ เอฟ ดี ไอ ซี คือหน่วยงานประกันเงินฝากของสหรัฐเนี่ยสามารถเข้าไปนะครับช่วย คุ้มครองเงินฝากส่วนที่เกินวงเงินประกันได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องปิดไปก่อนนะครับ เข้าไปช่วยในขณะที่มันยังดำเนินการปกติเนี่ยไม่ได้นะครับกฎหมายไม่ได้อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยกังวลนะครับว่าถ้าจะต้องรอให้แบงก์ปิดก่อนแล้วถึงเข้าไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมีแบงก์ปิดต่อเนื่องนะครับแล้วจะลามเป็นความเสี่ยงระบบใหญ่กันไปเลยนะครับทีนี้ ถามว่า tool ถัดมาที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไรนะครับอันที่สองเนี่ยจริงๆมันมีกองทุนนะครับที่เอาไว้ช่วย เรื่องพวกนี้ได้อยู่นะครับเรียกว่า Exchange Stabilization Fund นะครับอันนี้เป็นอาจจะใช้ความร่วมมือนะครับระหว่าง ตัวธนาคารกลางสหรัฐและรัฐบาลนะครับในการที่เอาเงินก้อนนี้มาใช้นะครับเพื่อ ช่วยคุ้มครองเงินฝากแบงค์ที่ยังดำเนินการอยู่ก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเงินก้อนนี้มันมีวงเงินจำกัดนะครับแล้วก็อาจจะไม่สามารถช่วยทั้งระบบได้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยวันนี้ตลาดจับตามองอันสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการที่ไปแก้กฎหมายนะครับแล้วก็คุ้มครองเงินฝากทั้งระบบเลยนะครับชั่วคราวนะครับสักระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่อันนี้จะต้องอาศัยทั้งสภานะครับอนุมัติให้แก้กฎหมายซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังยากอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้มันจะถูกมองได้ว่าเป็นการช่วยเหลือคนรวยนะครับวงเงินที่เกิน สองแสนห้าหมื่น ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นคนที่คงมีตังค์หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้ผ่านง่ายๆถ้าไม่ได้มีการที่แบงก์ล้มล้มเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสเตรสในระบบมันมันรุนแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับเราคิดว่า จริงๆตลาดอาจจะมองเป็นมุมบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ดอกเบี้ยมันเริ่ม bond yield มันเริ่มทยอยลดลงมานะครับหรือการลุ้นที่ทางกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้ามาคุ้มครองเงินฝากทางระบบนะครับแต่คิดว่ามันอาจจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้นก่อนนะครับถึงจะมีการคุ้มครองในระดับนั้นนะครับมันจริงๆหุ้นเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่จะลงไปได้ก่อนนะครับงั้นการการที่อาจจะ bet กับเรื่องพวกนี้อาจอาจจะเสี่ยงมากไปหน่อยนะครับ ถัดไปนะครับที่ยุโรปนะครับก็เป็นผลต่อเนื่องจากการที่ Credit Suisse ถูก take over นะครับคนก็ไปมองต่อว่ามันมีแบงก์ไหนที่อ่อนแอแล้วจะถูก take เป็นตัวถัดไปหรือเปล่านะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา Deutsche Bank ก็ เป็นตัวที่ถูก target นะครับราคาหุ้นร่วงแรงนะครับแล้วก็ตัว Credit Default Swap นะครับตัว ดอกเบี้ยในการซื้อประกันความเสี่ยงของ Deutsche Bank เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความกังวลตรงนั้นนะครับแต่เราคิดว่าในในเชิงปัจจัยพื้นฐานของ Deutsche Bank เองเนี่ยมีความแตกต่างจาก Credit Suisse พอสมควรนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่า Deutsche Bank เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับตั้งแต่วิกฤต Hamburger Crisis วันนี้มันมีความพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาก็มีส่วนหนึ่งคล้ายกับ Credit Suisse นะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของ ธุรกิจ investment banking นะครับหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ capital market ระดับหนึ่งที่มีความผันผวนนะครับมีเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ risk management ที่ไม่เพียงพอนะครับหรืออาจจะมี fraud ในบางในบางกรณีนะครับมีการ ฉ้อโกงในบางกรณีเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่า Deutsche Bank เนี่ยมีการพยายามที่จะปรับปรุงมามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปดูในแง่ของ กำไรนะครับจริงๆในช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับเขาจะกำไรไม่สม่ำเสมอเลยนะครับจะมีขาดทุนเป็นระยะระยะเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาสามารถทำกำไรนะครับได้ต่อเนื่องกันมาเก้าไตรมาสติดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมต้นทุนนะครับก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับมีความพยายามเข้าไปคุมธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอย่าง investment bank ถึงแม้จะคุมสัดส่วนตรงนั้นยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เริ่มเห็นเสถียรภาพของกำไรนะครับและที่สำคัญนะครับที่คนอาจจะสนใจตอนนี้ก็คือเรื่องของทุนแล้วก็สภาพคล่องนะครับทุนเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไม่ได้บางมากนะครับต้องถือว่าอยู่ในระดับกลางๆเทียบกับแบงก์ในยุโรปส่วนเรื่องของเสถียรภาพเกี่ยวกับสภาพคล่องนะครับว่าถ้าเกิดการไถ่ถอนที่รุนแรงเนี่ยเขาจะกระทบเยอะไหมต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในระบบนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปจัดการเรื่องของการระดมเงินฝากนะครับไม่ให้พึ่งรายใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด stress ขึ้นในการไถ่ถอนเงินฝากเนี่ยเขาจะเป็นแบงค์ที่อาจจะไม่รับไม่รับผลกระทบมากขนาดนั้นนะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของ ต่อเนื่องจากเรื่องของ Credit Suisse เหมือนกันนะครับที่ ดันไปมีการ write down นะครับตัวเงินกองทุนชั้นที่หนึ่ง นะครับ additional tier วันนะครับหรือ เอ ที วัน bond ที่คนพูดถึงกันเนี่ยนะครับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ผู้ถือหุ้นเนี่ย write down ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีมูลค่าอยู่บางส่วนนะครับตลาดก็ตกใจเพราะว่าจริงๆตัว เอ ที วัน เนี่ยจริงๆมันมีความ senior เหนือกว่าหุ้นสามัญนะครับหุ้นสามัญเนี่ยควรจะ write down ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมากระทบ เอ ที วัน นะครับอันนี้ก็ทำให้ตลาด เอ ที วัน เนี่ยปั่นป่วนมากนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับทาง Fitch ออกมาประเมินนะฮะว่า จริงๆเขาไม่คิดว่า แบงก์หรือว่าทางการในประเทศอื่นๆนะครับจะ adopt ใช้แนวทางนี้ นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีหลายประเทศเลยนะครับทางการทั้ง อี ยู นะครับ ยู เค แคนาดาฮ่องกงสิงคโปร์นะครับออกมาบอกว่าถ้าเกิดกรณีคล้ายๆคล้ายๆกับ Credit Suisse เนี่ยนะครับจะไป ให้ทางผู้ถือหุ้นนะครับ absorb loss ก่อนทั้งหมดนะครับถึงจะมาเริ่ม write down ตัว เอ ที วัน bond นะครับก็ อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดก็ยังยังไม่ค่อยไว้ใจนะครับตัว เอ ที วัน bond index เนี่ยก็ร่วงลงไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากพีคลงมานะครับแล้วก็เชื่อว่าตลาด เอ ที วัน ในแง่การระดมเงินใหม่เนี่ยอาจจะปิดไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตลาดมีความมั่นใจมีความชัดเจนในประเด็น การ write down ตรงนี้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าตรงนี้จะกระทบกับระบบมากไหมเนี่ยเราคิดว่าไม่มากนะครับอย่างมากก็คือถ้าเกิดแบงค์นะครับเคยออก เอ ที วัน นะครับแล้ววันนี้จำเป็นจะต้องมีการ roll over นะครับแต่ตลาดมันปิดออกไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ call นะครับตัวเก่าก็ปล่อยให้มันเป็นเงินทุนที่ค้างอยู่ใน balance sheet ไปก่อนแล้วถ้าจำเป็นจะต้องมีเงินทุน มาขยายกิจการเพิ่มเติมเนี่ยถ้าจำเป็นสุดๆก็อาจจะต้องไปออกลักษณะของออกออกหุ้นนะครับมีการเพิ่มทุนนะครับซึ่งต้นทุนการเงินก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นความเสี่ยงถึงกับกระทบกับระบบในภาพรวมนะครับ โอเค แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ในที่สุดนะครับความเสี่ยงที่พูดไปเนี่ยมันสามารถ จำกัดขอบเขตได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นไปแล้ว นะครับอย่างในกรณีของแบงก์เล็กในสหรัฐนะครับแน่นอนว่าในระยะข้างหน้านะครับคงจะเป็นหลักอย่างน้อยหลาย quarter เลยนะครับ แบงก์เล็กเนี่ยคงจะมีการปล่อยกู้ค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับแล้วแบงก์เล็กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับกลไกสำคัญของ ระบบเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับโดยเฉพาะกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับถ้าดูสัดส่วนของการปล่อยกู้ไปในแง่ของ commercial กับ industrial sector นะครับเป็นครึ่งหนึ่งแล้วถ้าดูการปล่อยกู้ไปที่ residential residential lending นะครับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ commercial lending นะครับอันนี้คือ real estate นะครับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องถือว่าสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับในสหรัฐเนี่ยอาจจะเริ่มแย่ลงนะครับแล้วก็กระทบกับตลาดแรงงานในที่สุดนะครับตามกราฟนี้นะครับ ไปดูตลาดนะครับตลาดหุ้นบ้างนะครับ ภาพเศรษฐกิจเราไม่ได้ bullish ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นเองเราก็คิดว่ามันอาจจะขึ้น สวนทางกับ fundamental ไปหน่อยนะครับแล้วที่ขึ้นได้เนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นหุ้นในกลุ่มแคบๆนะครับก็คือหุ้นเทคขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Google Amazon Meta พวกนี้นะครับซึ่งเป็นตัวผลักดันตลาดนะครับในที่ว่าเป็นเป็นในวงแคบๆมากๆเลยนะครับถ้าไปดูสิ่งที่เรียกว่า breadth ของตลาดนะครับก็คือว่าจำนวนหุ้นที่มันมีส่วนหนุนให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยสัดสัดส่วนนะครับต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้า breadth ของตลาดเนี่ยมันแย่นะครับเราจะพบว่าในอดีตเนี่ย return ของหุ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแย่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในระยะถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าไปดู indicator อื่นๆนะครับมันก็ค่อนข้างสวนทางกับตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับไม่ว่าจะเป็น credit spread ที่มันถ่างขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นความผันผวนในตลาดบอนด์ที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับอันนี้ก็ไม่ support ตลาดหุ้นเท่าไหร่นะครับ ไปดูไปดูเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีมุมที่ดีบ้างนะครับ ก็คือภาค service ในสหรัฐเนี่ยยัง ส่งสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าดูตัวเลข พี เอ็ม ไอ ล่าสุด จริงๆไม่ใช่สหรัฐนะครับยูโรโซนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็อยู่เหนือ ห้าสิบ นะครับ เป็นระดับที่ยัง expand อยู่ แต่ว่าถ้าไปดูในภาค manufacturing นะครับ โดยส่วนใหญ่ยังต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็ยังส่งสัญญาณว่ายังเป็นยังเป็นในโซนของ contraction ยังหดตัวอยู่นะครับ นะครับโอเค ทีนี้ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ พอดีมี conference นะครับที่ทาง Bank of America เนี่ยเขา เข้าไปจัดนะครับ แล้วก็มีผลสรุปออกมานะครับ ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็น เป็น conference ในกลุ่ม Memory Technology Sector ของสหรัฐ นะครับ จากที่เคยคิดว่าราคาพวก Memory Chips นะครับจะปรับตัวขึ้นได้ในครึ่งปีหลังเนี่ยกลายเป็นว่าจนถึงปัจจุบันนะครับ ราคายังร่วงต่อนะครับ แล้วก็ในไตรมาสสองแนวโน้มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี แนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตหุ้นบางตัวนะครับ อย่าง NVIDIA เนี่ยราคาขึ้นแรงในช่วงหลัง เพราะว่าเขาผลิตชิปนะครับที่มา support เรื่องของ generative เอ ไอ นะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันใน ChatGPT นะครับ อันนี้กลายเป็นว่า demand ก็ไม่ได้มาแรงขนาดนั้นนะครับ คนอาจจะมองในแง่บวกมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของ Tech Sector นะครับ โดยเฉพาะ คอมพิวเตอร์ชิปเนี่ย ภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะมีมุมที่ดีบ้างนะครับ มันก็มีไปดูนะครับไป ถ้าดูการ guidance ของบริษัทในกลุ่ม global industrial กับ consumer นะครับ มีหลาย ๆ บริษัทให้ guidance ที่ที่ดีนะครับ ในภาพรวมเนี่ยก็ ต้องบอกว่า มันได้แรงหนุนจากหลายส่วนนะครับ เรื่องของ energy transition นะครับ decarbonization นะครับ อันนี้เป็นตัวสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนเรื่องของ consumer นะครับ ถ้าเป็น sector ที่ค่อนข้าง defensive หน่อยนะครับ ยังเห็นตัวเลขยังเห็น guidance ที่ค่อนข้างดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี แอนด์ จี นะครับ ก็บอกว่าวันนี้เริ่มเห็นตัวเลขที่ดีออกมาจากเมืองจีนแล้วนะครับ ยกตัวอย่างตัว Ulta นะครับที่อยู่ในธุรกิจ beauty นะครับ skin care อันนี้ก็บอกว่า demand ยังดูโอเคนะครับ มันก็ต้องบอกว่าในภาพรวมนะครับตลาดหุ้นยังดูไม่ดีนะครับ แต่ก็ยังมีบางมุมของตลาดที่น่าจะพอเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับ วันนี้เราก็ เลยคิดว่าไม่ควรจะเข้าไปซื้อตลาดในภาพรวมโดยตรงนะครับ อาจจะมีความผันผวนอยู่นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับให้ เรียกว่าหา return นะครับผ่าน structure note นะครับบนธีมที่มีความ resilience ครับมีความทนทานนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเราจะมี offer ตัว structure note นะครับเป็น auto callable ที่อิงกับหุ้นกลุ่ม industrial gas นะครับกลุ่มนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามีความทนทานทั้งภาวะ recession นะครับเพราะว่าการขายแก๊สเนี่ยปกติจะเป็นสัญญาระยะยาวนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของ take or pay นะครับก็คือว่าถ้าเกิด demand ไม่มานะครับแล้ว สุดท้ายคนซื้อเบี้ยวเนี่ยก็ โดยสัญญาเนี่ยจะบังคับไว้นะครับว่ายังไงก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของ inflation นะครับมีความสามารถในการ pass on นะครับไปที่ผู้ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรื่องต้นทุนเรื่อง margin เนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นนะครับ ครับก็สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเริ่มลงทุนนะครับสามารถเปิดบัญชีกับ EDGE ได้เลยนะครับเพียงดาวน์โหลดแอป KKP Mobile ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยนะครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile